ทุกคนเราอยู่ที่ ยาคุณขยาโทสฮะ จากสิงคโปร์ทุกคนจ๋า เป็นแนวแบบอาหารเช้ามีลักซาด้วยทุกคนมีเมนูคาวด้วยแล้วก็กาแฟกาแฟชาเป็นแนวกับขนมปังอ่ะทุกคนอันนี้อีกคลิปหนึ่งเนาะเราถ่ายเอาไว้ฮะ กันเอาไว้ทุกคนจ๋าเราต้องถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ จะได้ดูไม่เบื่อทุกคนนี่ฮะอยู่ตรงบางจากนะฮะพระรามสี่ฮะปั๊มน้ำมันบางจากพระรามสี่ตรงนี้แบบ ถนนถนนแบบสะดวกสบายมากจะขับไป เอ่อศูนย์ประชุมสิริกิติ์ตลาดคลองเตยทะลุไปพระโขนงเอกมัยตรงนี้เส้นพระรามสี่ยาวไปถึงเอ่ออ่อนนุชเลยฮะทุกคนทะลุหมดเลยหรือจะเลี้ยวขวาเข้าเมืองเข้าสยงสยามฮะนะฮะก็ยาคุณขยาโทสอยู่ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะข้างนอกจะเป็นปั๊มบางจาก นะฮะ นี่บรรยากาศทุกคน มีลักซาด้วยจากสิงคโปร์ฮะ เป็น Singaporean นะฮะเมนูแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยสำหรับคนที่เอาแก้วส่วนตัวมาลดห้าบาทมี upsize ด้วยฮะทุกคนจะ สะสมแต้มแล้วก็มีโปรโมชั่นนี่ฮะ มีทาร์ตด้วยดู durian tart ก็เป็นทุเรียนฮะ ไส้สับปะรดก็มีทุกคนนี่ก็จะเป็น toast with crispy ก็มีนะครับ ก็เป็น all day size นะฮะ เป็นเซตด้วยฮะทุกคน แล้วก็นั่งทานด้านในได้นะครับ แอร์ฉ่ำๆเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสองทุ่มจ้ะทุกคน นะอยากให้มาสนับสนุนฮะ นี่ก็มีเอ่อหลายสาขาทุกคนจ๋าเช็คเอาได้เลยว่ายาคุณขยาโทสเนี่ยอยู่สาขาไหนบ้างเดี๋ยว research หาได้ไม่ยากเลยทุกคนจ๋าน่าสนใจมาก สั่งอาหารได้ตามนี้เลยค่ะทุกคน นี่ฮะ เห็นไหมทะลุไปถึงเนี่ยฮะอันนี้สามารถทะลุไปพร้อมพงพร้อมพงได้เลยทุกคนแต่ถ้าเกิดไปตรงสี่แยกคลองเตยก็ทะลุไปศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มาเติมน้ำมันที่นี่แวะมาที่นี่เห็นไหมมีรถมงเมล์วิ่งผ่านถนนพระรามสี่ทุกคนจะหาง่ายมาก แอร์ฉ่ำๆหรือว่า take away ไปกินที่บ้านได้ปิดถึงสองทุ่มนะเปิดถึงตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงสองทุ่มเลยค่ะทุกคนดูบรรยากาศสิ โอ้เลิศมากบรรยากาศเพื่อนบ้านค่ะทุกคน ปังมาก นะฮะมา จ้ะ นี่นะฮะ โอเคนะ อะไรดีๆเราบอกต่อหาทุกคนนี่คือคายาคุณขยาโทสยาคุณขยาโทสครับทุกคน